แบกตรงส่งถึงบ้าน กล่องสินค้าพรีเมียมที่จะส่งให้คุณทุกเดือน ทั้งของกินและของใช้จาก Voice Plaza พร้อม voucher มูลค่า 500 บาท ที่จะให้คุณเลือกซื้อสินค้าอื่น ๆ ได้ตามต้องการ พิเศษด้วยสินค้าใหม่ที่จะส่งให้คุณก่อนใคร กล่องนางแบกนายแบกทั้ง 3 ราคา 1,500 บาท 3,500 บาท และ 5,000 บาท เลือกระยะเวลาได้ 3 เดือน 6 เดือน หรือ 1 ปี สั่งซื้อเลยที่ voicetv.shop แบกได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือโทร 02 114 8114
กล่อง support box ของ Voice ก็จะมีของใหม่ตลอดเมื่อกี้เราคุยกันใช่ไหมคุณแขกว่าเดี๋ยวจะมีของใหม่ทยอยออกมาของเดือนหน้าเนี่ย
จะมีพายกรอบ
พายกรอบ
ม
อื
ี
ม
ถั่วรสที่ปรุงรสโดยคำผกาอีกแล้ว
ถั่วอะไรอ่ะ
เอา
เอาไม่บอกความลับ
อ๋อเหรอ
อุ้ยตายแล้ว ต้องทำให้อยากขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ ไม่มีรสนี้มาก่อนเลย
มันเป็นถั่วอะไรอ่ะบอกชนิดถั่วได้ไหมฮะหรือเป็น mix nut
เป็นถั่วลิสงค่ะ
อืม
แต่ว่าจะคลุกรสมาแบบไม่เคยกินที่ไหนในบนโลกใบนี้เลย
เห็นไหม
ล่ะ
ต้องบอกพูดคำว่าเชื่อเราได้เพราะว่าของ Voice นะครับมันแปลกทุกอย่างแม้แต่ครองแครงที่ตอนนี้ของหมดไปวันนี้ของเข้ามาแล้ว ครองแครงของเข้ามาแล้วโอ้โหหายไปเดือนนึงอ่ะ
ใครที่มากคลองแคลงเป็นอะไรที่
ครองแครงที่บอกว่าเป็นของที่น่ากลัวมากฮะในกล่องเขียนว่าควรกิน1 ใน 4ต่อครั้งกินครั้งเดียวก็ได้4กระปุก <laughs> มัน
ค่ะ
กลับกันแทนที่จะกิน1ใน4กิน4
ติดใจ
ใช่
ใช่อร่อยจริงใช่แต่ว่าสินค้าของ
ตอนหนึ่ง ครับผม
Voice ถ้าคุณไม่อยากจ่ายตังค์คุณทำโพลครับเรามี Talking Thailand Poll แล้วก็ Wake Up Poll นะครับก็จะมีคะแนนให้แล้วก็สะสมคะแนนมา Talking Thailand Poll ถามไว้วันก่อนหน้าว่าคุณอยากเห็นความชัดเจนทางการเมืองในเรื่องใดมากที่สุดในเวลานี้ ปรากฏว่า 64% บอกว่าอยากเห็นโผครม.ใหม่อย่างเป็นทางการ ถึง
อืม
64% ข้อตกลงเรื่องตำแหน่งประธานสภา
อืม
14% สสเขตที่กกต.จะสอย 10% ข้อสรุปเรื่องนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต
อืม
10,000 เอายังไงกัน
อืม
12%
โอ้แต่จริงๆแล้วสี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนอยากรู้หมดเลยนะ
อืม
นะครับ อ้าวแต่ว่าอันเนี้ยพรุ่งนี้มารอคำตอบดีกว่า คุณอยากได้ประธานสภามาจากพรรคใด
อืม
คำถามแบบนะก้าวไกลเพื่อไทยใครก็ได้ที่ชนะโหวตหรือว่าใครก็ได้ไม่มีความเห็น
เชื่อไหมว่าอันเนี้ย
<laughs> เชื่อ
ใคร ทายผลโหวตได้ในวันนี้เลยอะ
อย่าเพิ่งพูดเลย
ทายได้เลยอะ
เราก็
<laughs> สนุกดี
สนุกดีเดี๋ยวเราพรุ่งนี้คุณแขกมาจัดรายการมาตอบแล้วกันวันนี้เราไม่อยากชี้นำโพล
ค่ะ ใช่ใช่ไม่ควรไม่ควร
เชิญทำได้นะโพลนี้อยู่ใน LINE นะครับ LINE @VoiceTV ไปแอดกันเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งพอพูดถึงตำแหน่งประธานสภานะครับก็ถามกันไปเรื่อยนะ
ได้อีกหนึ่งข่าว
คุณหญิง ได้อีกหนึ่งข่าว คุณหญิงสุดารัตน์ก็ถูกถาม
แสดงความเห็นหน่อยนี่ขนาดจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในพรรคที่มีความเกี่ยวพันเท่าไหร่เลยนะ
นะครับ แต่ก็อยู่ใน8พรรคร่วมไง
ใช่นะฮะก็บอกว่ายังไม่ได้ข้อยุติเลยว่ายังไงนะครับก็คุณหญิงก็ตอบว่าส่วนตัวไม่ทราบแต่สิ่งที่กลัวที่สุดคือไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ชุมนุมการสูญเสียทำให้คนถือปืนอ้างเหตุผลออกมารัฐประหารอีกอยากให้เห็นแก่ประชาชนประเทศชาติมากที่สุดโดยเรื่องนี้เป็นเรื่องของสองพรรคที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุดตำแหน่งประธานสภามีความสำคัญเราฝากความหวังไว้ให้คุยกันให้จบ
อืม อืม
เสียสละเพื่อส่วนรวมเพื่อประชาชนและประเทศชาติหากฝ่ายตรงข้ามเสนอรายชื่อเพื่อโหวตแข่ง
อืม
ฝ่ายประชาธิปไตยจบแน่นอน
อืม
จึงขอให้กำลังใจทั้งสองพรรคเนี่ยคุยกันให้จบ
อืม
นะครับ
ก็อย่างที่เห็นในภาพ
คุณหญิงก็ตอบแบบนี้
ค่ะ
วันนี้คุณหญิงเดินทางไปที่รัฐสภาครับเพื่อที่จะรายงานตัวนะครับพร้อมด้วยสสของพรรคไทยสร้างไทยคือไทยสร้างไทยเนี่ยได้สสทั้งหมด6คนด้วยกันนะครับเป็นผู้หญิง3ผู้ชาย3นะครับ
ครับ
เป็นการกลับมาเป็นสสครั้งแรกของคุณหญิงในรอบ19ปีครับ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะไม่รู้ว่านานขนาดนี้เหมือนกัน
ชนะคุณจตุรนต์ไปอีกคุณจตุรนต์17
<laughs> 19
นี่ 19
นานกว่า
ปีนะ
ครับ
นะ
นะบอกว่าไม่ได้เป็นสสตั้งแต่ก่อนรัฐประหารปี 49 นู้นเลย
อืม
แล้วถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอีกหลังจากมีการยุบพรรคไทยรักไทยในตอนนั้น
อืม
อุ้ยถ้าพูดถึงแบบการกลับมาของคุณหญิงสุดารัตน์การกลับมาของคุณจตุรนต์อะการอภิปรายในสภาครั้งนี้น่าสนุกนะ
ใช่นะน่าจะสนุก
ถ้ามีการอภิปรายเพราะว่าเรียกได้ว่า เบอ
เบอร์ใหญ่กลับมา
ร์ใหญ่ แล้วไม่ใช่เบอร์ใหญ่แบบมีอายุอะเป็นเบอร์ใหญ่ที่อยู่ในวัยที่กำลังฮอตทางการเมืองอะใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อืม ครับ นะครับ
ครับ
คุณหญิงสุดารัตน์ก็บอกว่าจะมีการผลักดันแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งไทยสร้างไทยเคยยื่นร่างสู่รัฐสภานะครับให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.โดยย้ำว่าจะไม่แตะหมวด1และหมวด2ไม่ต้องทำประชามติจึงอยากให้ประชาชนสนับสนุนร่างของพรรคไทยสร้างไทย นะ แล้วก็มีการถามคุณหญิง
ครับ
เรื่องของ การเตรียมลาออกจากสสบัญชีรายชื่อ คุณหญิงบอกว่า แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าต้องการสร้างไทยสร้างไทยเป็นสถาบันทางการเมืองไม่ใช่พรรคของนายทุน
ค่ะ
ครับก็อยู่ในเครื่องหมายคำพูดบอกว่าดิฉันมักพูดติดปากว่าจะเป็นนั่งร้านจะเป็นเสาเข็มและจะเป็นสะพานเชื่อมโยงคนใหม่ๆเข้ามาทำงานในพรรค
อืม
เพื่อสร้างพรรคให้เป็นสถาบันการเมืองแล้วตนเองจะทำหน้าที่ไปอยู่กับประชาชนเพื่อพาประชาชนช่วยกันทำงานแก้ปัญหาโดยมีกลไกของพรรคไทยสร้างไทยที่เข้มแข็ง
อืม อืม
ก็บอกว่าจริงๆแล้วได้เคยแจ้งต่อที่ประชุมยุทธศาสตร์ของพรรคนะครับวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าจะทำตามเจตจำนงที่ให้ไว้ว่าจะไม่รับตำแหน่งใดๆเพราะสถานการณ์ทางการเมืองไม่นิ่งแต่ก็อยากให้พูดคุยเรื่องนี้อีกครั้งเพราะที่ประชุมดังกล่าวเวลาไม่พอคณะผู้บริหารไม่มีใครขัดเจตนารมณ์ตนเองแต่ได้ขอร้องให้ดูเรื่องจังหวะเวลาที่เหมาะสมเพราะว่าต้องการจะใช้ชีวิตร่วมกับประชาชนหลังจากนี้ครับ
แล้ว
ค่ะแล้วเรื่องตำแหน่งนะคะ
อืม เออ
จะลาออกจากสสปาร์ตี้ลิสต์เพราะว่าจะไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีหรือเปล่า คุณหญิงก็บอกว่าส่วนตัวชัดเจนมาตั้งแต่ต้นนะคะสสทุกคนรู้ว่าคุณหญิงไม่ต้องการตำแหน่งใดๆทุกอย่างเคยเป็นมาหมดละความตั้งใจครั้งสุดท้ายก็คืออยากสร้างพรรคการเมืองที่มาเปลี่ยนแปลงการเมืองไทยมากกว่า
อืม
ทีนี้ก็มีกระแสข่าวว่าพรรคไทยสร้างไทยจะได้โควต้าเป็นกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะแล้วก็
มีชื่อมาเลยเหรอ
มีชื่อเลยว่าวางตัวรัฐมนตรีไว้เป็นคุณสุพันธ์มงคลสุธีรองหัวหน้าพรรคหรือไม่ก็เป็นคุณถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการพรรคคุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าก็ไม่รู้ว่าใครปล่อยข่าวนะแต่ยืนยันว่าพรรคไทยสร้างไทยไม่เคยสร้างปัญหาทั้งภายนอกภายใน
อืม อืม
จะพยายามช่วยจัดตั้งรัฐบาลให้ราบรื่นไม่เคยมีการตั้งเงื่อนไขใดๆมองว่าข่าวที่ออกมาเป็นความคาดหวังมากกว่า
อืม
เป็นคำตอบที่มีชั้นเชิงมากจริงๆ
ค่ะ
แต่ว่าคุณหญิงบอกว่ายังไงดิฉันก็จะอยู่เลือกประธานสภาเลือกนายกให้เสร็จก่อน
ค่ะ
จะไม่เป็นสสก็ไม่ได้เพราะตอนนี้เหมือนว่าต้องรายงานตัวไปก่อนด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
วิธีการตอบคุณหญิงนี่แบบมันมี
ก็ถึง
ระหว่างบรรทัด
แยบยลมากเลย
บอกว่า
เยอะมากนะ
แยบยลมากจริงๆ
เบอร์ใหญ่ไง
จริงๆเก่งมากเลยการกับการตอบเนี่ย
เออ โอ้
คือ ไม่สามารถ
ฟันธงได้เลยอ่ะ
อะไรสักอย่างเลยอ่ะ
เออ แต่ทุกอย่างอยู่บนหลักการหมด
แล้วไม่ใช่ว่าไม่ตอบนะ
เออ
ตอบนะ
ใช่
เออ
อันนี้เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่
<laughs> จริงๆ
ครับ
ค่ะ
อ่ะส่วนภูมิใจไทยว่ายังไงกับการไปรายงานตัวไปรับหนังสือนะครับคุณอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกว่าการไปรับหนังสือรับรองจากกกต.เนี่ยก็คงจะไม่ได้ไปรับพร้อมๆกันเพราะต่างคนต่างก็ติดภารกิจนะครับต่างคนต่างก็จะไปแยกกันไปรับใบรับรองแต่วันที่จะไปรายงานตัวที่รัฐสภาพรรคภูมิใจไทยมีนัดหมายกันแล้วว่าจะไปพร้อมกันวันที่ 26 นี้เนื่องจากว่าวันที่ 25 พรรคภูมิใจไทยมีการจัดสัมมนาสสนะครับ
อืม ครับ ก็ในที่สุดก็ถามคำถามเดิม
ก็สื่อค่ะ <laughs> วันนี้ทุก
เจอทุกคนเจอคำถามเดียวกันหมด
สุชาติตันเจริญจะเป็นคนที่พรรคขั้วรัฐบาลเดิมเสนอเป็นประธานสภาใช่ไหม
มีความเห็นอย่างไรนะฮะเขาบอกว่า ก็พรรคภูมิใจไทยจะมีความเห็นอย่างไรบ้างก็ต้องให้เกียรติกันแล้วก็ท่าทีต่างๆของพรรคภูมิใจไทยก็ขอให้รอการสัมมนาของสสพรรคภูมิใจไทยวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เสร็จสิ้นก่อนถ้าหากว่าเปิดให้มีการโหวตประธานสภาพรรคภูมิใจไทยจะยึดมติพรรคหรือให้เอกสิทธิ์สสในการโหวต คุณอนุทินตอบว่าไม่มีการปล่อยฟรีโหวตย้ำว่าสสทุกคนมีเอกสิทธิ์แต่ตามหลักการแล้วก่อนจะมีการลงมติต้องมีการหารือกันก่อนซึ่งสิ่งสำคัญคือความมีเอกภาพ
ก็ตอบได้ชัดเจนนะคะเรื่อง
ครับ
ครับ
ความเป็นเอกภาพของพรรคเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ต้องมีการจัดสัมมนาสสใหม่เพื่อให้รู้ว่าวัฒนธรรมของภูมิใจไทยเป็นอย่างไรเพื่อให้เคารพที่ประชุมและเสียงส่วนใหญ่ถือเป็นการแสดงสปิริตแต่เอกสิทธิ์สสแต่ละคนไม่สามารถก้าวก่ายได้
คือคุณอนุทินบอกนะครับว่าก่อนหน้านี้เราก็เป็นพรรคที่มีสสแค่ 40 ตอนนี้มีถึง 70 กว่าคนเราก็เลยมั่นใจมากขึ้นเลยต้องจัดอบรมสสที่จะทำให้เกิดเขาเรียกว่า culture เดียวกัน
ใช่ ใช่อ่ะก็
อืม
make sense นะคะ ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าถ้าพรรคเบอร์1เบอร์2เนี่ยตั้งรัฐบาลไม่ได้พรรคเบอร์3จะทำยังไง
โอ้
คุณอนุทินก็บอกว่ารอให้ถึงวันนั้นก่อน แต่วันนี้ยังไม่ถึงก็ต้องให้กำลังใจให้จัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
อืม
ถ้าหากมีรัฐบาลเร็วก็จะเป็นผลดีต่อประเทศทำให้การทำงานต่อเนื่อง ทีนี้นักข่าวก็ขยี้ไปอีกนะคะ
อืม
แต่ถ้าถึงที่สุดไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้พรรคภูมิใจไทยจะเข้ามามีส่วนร่วมไหมคุณอนุทินก็เป๊ะมากก็ให้มันถึงวันนั้นก่อน
อ่า
อืม ก็ตอบดีทุกครั้งนะ
ใช่
ใช่
ในช่วงหลังมานี้เป๊ะมากมารยาทพอดีตัดขอบถูก
เออ ใช่ไม่ล้ำเส้น
จริงฮะ
อืม
ค่ะ
ส่วนการสัมมนาของพรรคภูมิใจไทยที่จะมีขึ้นในวันที่ 25 มิถุนายนนี้ มีการพูดถึงว่าจะผลักดันนโยบายที่หาเสียงไว้ยังไงได้บ้างให้เป็นรูปธรรมมากที่สุดแล้วก็จะมีการถอดบทเรียนจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาว่าภูมิใจไทยมีจุดแข็งจุดอ่อนตรงไหนนะครับ
อืม
แต่ว่าการสัมมนาสสภูมิใจไทยเนี่ยจะยังไม่มีการพูดคุยเรื่องของการเลือกนายกนะ
ค่ะ
บอกว่าขอเป็นขั้นเป็นตอนก่อน
อืม
เพราะว่าภูมิใจไทยจะยังไม่มีท่าทีจนกว่า8พรรคร่วม จะจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จใช่หรือไม่นักข่าวถามนะคะคุณอนุทินก็บอกว่าก็เป็นไปตามที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้พรรคไหนมีคะแนนเสียงมากที่สุดก็จัดตั้งรัฐบาลไปตอนนี้ก็ยังมองไม่เห็นว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรที่ทำให้การจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นไม่ได้
อืม
แล้วก็พูดเรื่อง นักข่าวก็ไปถามเรื่องเอกสารจากกกต.ที่หลุดออกมา
ครับ
ที่จะมีสสภูมิใจไทย21คนนะคะที่อาจจะ
ว่า
อ๋อ
โดนร้องเรียน
เออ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 
ที่เยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยนี่ฮะก็
ใช่ คุณอนุทินก็บอกว่าถ้าผิดจริงก็ผิดพิสูจน์ได้ว่าถูกกลั่นแกล้งก็ไม่น่าจะมีปัญหาตอนนี้เขารับรองมาก็ทำงานไปก่อน
ครับ
อืม
อืม
ใช่ก็ทำงานไปก่อนก็รอกระบวนการของกกต.นะครับ
ค่ะ
ครับจริงๆก็ตอบชัดเจนเรียบง่ายเข้าใจได้
ใช่
ไม่มีความ ยากเย็นที่ต้องตีความอะไรมากมาย
เราอยู่กับประยุทธ์มั้งเราก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ใครก็พูดดีไปหมด <laughs> เพราะเราไม่ได้อ่านข่าวพลเอกประยุทธ์ก็
ซึ่งจริงๆเป็นคำตอบธรรมดานะฮะ
ใช่
ใช่
จริงๆเป็นคำตอบธรรมดาแต่เรารู้สึกว่าดีจังเลยอ่ะไม่ต้องตีความ
ไม่มันเป็นคำตอบที่แบบเป็นมาตรฐานที่นักการเมืองควรตอบแบบนี้มาในช่วงก่อนเกิดรัฐประหารถูกป่ะ
ไม่ถ้าเมื่อก่อนจะตอบว่าก็ยังไม่รู้ขอให้คนไทยรักสามัคคีกันสื่อก็อย่าถามคำถามที่สร้างความแตกแยกเราก็พยายามทำงานของเราอย่างเต็มที่
ผมก็เหนื่อยนะ
ความสำคัญที่สุดตอนนี้คือคนไทยต้องรู้รักสามัคคีกันแผ่นดินไทยต้องเรียนนะประวัติศาสตร์อ่ะ
อืม อืม
เออ
เมื่อก่อนเราจะเจอคำตอบแบบนี้ไง
ถามอย่างตอบอย่าง
แล้วพอถามอีกผู้ก็หันมองหน้านิดนึงแล้วก็ไปดีกว่า
ไปดีกว่า แต่ว่าในแง่ของการรวมเสียงเพื่อที่จะโหวตคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่าแม้แต่การจัดตั้งรัฐบาลมีข่าวไงว่ามันจะมีพรรคขั้วรัฐบาลเดิมเนี่ยหอบสสไปอยู่ด้วยกับอีก8พรรคนั้นนั่นก็คือประชาธิปัตย์
ใช่ซึ่งเรื่องนี้ครับจริงๆมันมีข่าวออก
ฮะ
ไม่มีข่าวออกมา
มาเนี่ย งงกันแม่เกาหัวกันแครกๆเลยนะฮะหนังศีรษะถลอกลอกกันหมดแล้วตอนนี้นะครับคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรักษาการเลขาธิการของพรรคประชาธิปัตย์ก็เลยมีการให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับซึ่งเกิดขึ้นนะครับในชุดรักษาการก็ระบุออกมาบอกว่าการประชุมกรรมการบริหารพรรคเป็นการเตรียมการต่างๆตรงนี้นะครับกับเรื่องตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะไปตอบคำถามตรงนั้นก็มีคำถามมาว่าแบบ ขณะนี้ก็มีผู้ที่สนใจจะลงสมัครเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่บ้างแล้วหรือไม่ นะครับ
เดี๋ยวก็คือว่าสรุปว่าถ้าไม่มีใครสมัครก็คือคุณจุรินทร์กลับมาอย่างเงี้ยเหรอฮะ เหรอฮะ ไม่ทราบไม่เคยคุยกับใคร
นี่คือสิ่งที่คุณเฉลิมชัยบอกนะก่อนจะบอกว่าที่เป็นข่าวออกไปว่ามีการทาบทามคนนั้นคนนี้หรือมีการล็อกตัวคนนั้นคนนี้บอกเลยว่าไม่จริง
อืม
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 และไม่อยากให้ข่าวออกมาอย่างนี้ด้วยเพราะเหมือนกับว่าจะไปทำร้ายพรรคอีกก็ไม่มีประโยชน์อะไรแต่สิ่งหนึ่งซึ่งตนคิดว่าทุกคนมีความเห็นตรงกันคือต้องมีการเปลี่ยนแปลงในพรรคประชาธิปัตย์อันนี้ชัดเจนนะเนาะต้องเห็นด้วย
อืม
ส่วนผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคคนต่อไปควรเป็นคนหน้าใหม่หรือเก่าก็ตอบว่ารอองค์ประชุม การประชุมใหญ่จะเป็นผู้กำหนดนะครับ
อืม
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปเดามั่ว
ค่ะ
เพราะถ้ากระแสข่าวออกจากคนออกจากภายนอกพรรคผมบอกได้เลยว่าขอให้พรรคประชาธิปัตย์ได้ทำงานก่อนสร้างองค์กรสร้างพรรคอีกครั้ง
คือตอนนี้ทุกคนกำลังรอไงคุณอ่านคุณแขกว่าประชาธิปัตย์พอหลังจากที่พ่ายแพ้เลือกตั้งในแค่20
ก็
อืม
กว่าที่นั่งในครั้งนี้เนี่ยคุณจุรินทร์ประกาศลาออกก็ต้องมีการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคใหม่เลือกหัวหน้าพรรคใหม่ใช่ไหม
ครับ
ตอนแรกก็คิดว่าจะทำเร็วก็มีการเลื่อนไปว่าเดี๋ยวขอให้กกต.ประกาศรับรองสสก่อนนี่รับรองแล้วทุกคนก็
ค่ะ อืม
ครับ
เฝ้ารอว่าแล้วเมื่อไหร่พรรคประชาธิปัตย์จะมีการประชุมล่ะซึ่งระหว่างนี้เนี่ยมันก็วิ่งวุ่นกันในพรรคสิว่าขั้วใหม่จะมาไหมใครจะมาเป็นแล้วสสที่20กว่าคนจะฟังใคร
อืม
นะ
แต่ด้วยวิธีการตอบก็เหมือนกับว่าแอบปรามคนในพรรคนิดๆเหมือนกันนะ
ทำไมหรอ
เหมือนส่งสัญญาณนิดๆว่าแบบ
ใช่ อย่าทำอะไรให้พรรคเสียหาย
จะทำอะไรอย่าทำให้พรรคเสียหายถ้ามาจากคนไหนพูดแบบนี้นะครับ
อืม อืม
อย่าทำอะไรที่เป็นการทำร้ายพรรค
อืม
ถ้ามองแล้วมันเป็นแบบนั้นก็อย่าทำอย่าพูดเลยแล้วก็ถามต่อเลยบอกว่าอ้าวแล้วที่เสรีรวมไทยเนี่ยพูดว่าแบบประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะเติมเข้ามา
อืม
เป็นนอกเหนือจาก8พรรคร่วมล่ะ
อืม
อืม
นอกจากคำว่าเลอะเทอะก็มี keyword นะคะเพ้อเจ้อ
เมื่อกี้เป็นเลอะเทอะจากเศรษฐานี่เป็น
สองพยางค์
ใช่
เพ้อเจ้อใช่ไหม
อยู่ในหมวดเดียวกัน
ค่ะ
ครับผม
เพ้อเจ้อไม่มีทางเป็นไปได้อย่าเอาสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาพูดพรรคยังไม่มีการพูดคุยอะไรกันทั้งนั้นเราให้เกียรติพรรคที่ได้รับการเลือกตั้งไม่ได้ขัดขวางหรือสนับสนุนก็ส่งกำลังใจไปอันนี้ก็ตอบตามมารยาทเป๊ะๆนะคะ
อืม
สื่อก็ถามว่ากระแสข่าวว่าพรรคร่วมรัฐบาลเดิมจะเสนอชื่อคนของพรรคเพื่อไทยคือคุณสุชาติเข้าชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณเฉลิมชัยก็บอกว่าไม่ทราบเพราะไม่ได้เป็นสส
อืม
อืม
เพราะมีหลายคนในพรรคประชาธิปัตย์ พลาดการเป็นสสเยอะมากนะครับงวดนี้ประชาธิปัตย์ได้สสบัญชีรายชื่อไม่กี่คนเองอะสาม
น้อยมากค่ะ
หรือสี่คนเท่านั้น
ก็ขนาดเอ๊ะมาดามเดียได้เป็นไหม
ไม่ได้ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ถึงนะค่ะ
ถึง นะครับ
ครับ
ก็
อืม
คราวนี้เราเฝ้ารอดูว่าประชาธิปัตย์จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะตอนนี้เนี่ยอย่างที่เรา ข่าวเมื่อกี้นี้ได้คำเดียวคือเพอร์เจอร์ไม่มีการหอบสสไปรวมกับ8พรรคร่วมที่เขาประกาศ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่คุณเฉลิมชัยว่านะ
ค่ะ
ครับ
ต้องรอดูว่าหรือว่าเพราะเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะว่าหรือระหว่างนี้ทางก้าวไกลในฐานะแกนนำเขาดีลหรือเปล่าว่าอย่างน้อยมายกมือให้กันแล้วอาจจะไม่ได้เป็นร่วมรัฐบาลก็ได้
อืม อืม
เขาไม่รู้อีกนะ
ก็ตอนนี้อ่ะคือตะกี้ที่อ่าน เรื่องคุณอนุทินน่ะเราก็ยัง หวังเนอะว่า ถ้าคุณอนุทินนะพรรคเพื่อไทยอ่ะเอ้ยพรรคภูมิใจไทยอ่ะมาโหวตคุณพิธาจบเลยนะ โหวตแต่ไม่ต้องมาร่วมรัฐบาลไง
โหวต แต่ไม่ต้องร่วมรัฐบาล
มันก็เดินหน้าได้เลย
เดินหน้าได้เลยอันนี้คือเราพรรคภูมิใจไทยจะได้คะแนนเสียงจะได้
จะหล่อมากฮะ
จะหล่อจะ
อืม
สิ่งนี้จะเอาไปหาเสียงได้อีกตลอดชั่วกาลปาวสานนะในการแสดงสปิริตเพื่อให้ประชาธิปไตยได้ไปต่อ
อืม
นี่ล็อบบี้แทนเลยได้ไหมขอล็อบบี้ไปยังคุณอนุทิน
คุณคิดดู
ครับผม
ว่าคุณอนุทินนะคะ ถ้าเกิดคุณอนุทินนะเอาสส70 คนนะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกอะแล้วบอกว่าไม่ได้เกิดจากความชื่นชมอะไรคุณพิธานะแต่ทำเพราะเคารพหลักการประชาธิปไตยว่าพรรคที่ได้เสียงอันดับหนึ่งอะ no matter what อะหัวหน้าพรรคเขาต้องได้เป็นนายกและแม้ว่าผมอะจะอยู่ในพรรคฝ่ายค้านผมอะไม่สามารถรับบางนโยบายของพรรคก้าวไกลได้ผมอะจะเป็นฝ่ายค้านแล้วผมอะจะรอชนะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปแต่วันนี้ผมต้องการพิสูจน์ให้สังคมไทยและให้ประเทศไทยเห็นว่า
โอ้โห
เรายึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยแค่ไหนและเพื่อให้ประเทศชาติเดินต่อไปได้เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ เรามีสปิริตมากพอ
โอ
คุณอ้นุทินคะคุณอนุทินจะใช้สิ่งเนี้ยหาเสียงไปได้
ย
คิดดูว่าสปิริตของพรรคภูมิใจไทยขนาดไหน
เมื่อคุณคิดดูว่า
ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยอ่ะ
คุณอนุทินและภูมิใจไทยจะสร้างคำตำนานเหมือนกับที่คุณบรรหาร
เป็นตำนาน
เหมือนที่คุณบรรหารเคยสร้างตำนานไว้กับการให้มีสสร ร่างรัฐธรรมนูญเมื่อปี 2538 ถูกป่ะเพราะฉะนั้น
ก็เป็น legend เลยอะ
เป็น legend ทุกคนก็จะจำได้วันได้ว่าคุณบรรหารเคยทำอะไรเอาไว้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดภูมิใจไทยสามารถทำได้หรือแม้แต่ประชาธิปัตย์ไปยกมือให้
อืม
พลังประชารัฐยกมือให้คุณพิธามีแค่รวมไทยสร้างชาติพรรคเดียวก็ได้อะ
แล้วถ้าประชาธิปัตย์อยากกอบกู้พรรคนะ
โอ้โห
อยากให้พรรคฟื้นคืนชีพนะเนี่ยโหวตเลือกตั้งเนี้ยประชาธิปัตย์อะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกแล้วเป็นฝ่ายค้านอะ
โอ้โห
แค่เนี้ยคนที่เคย ออกเอาใจออกห่างจากประชาธิปัตย์อะ ก็แต่ไม่แน่ใจ แต่พรรคประชาธิปัตย์แข่งไม่ชัวร์แต่ของภูมิใจไทยอะเนื่องจากว่าเป็นพรรคที่ไม่ได้เคยไปเป่านกหวีดไม่ได้สนับสนุนรัฐประหาร
อืม อืม
แบบเต็มตัวคือเป็นพรรคกลางๆอะที่สามารถมา take คะแนนตรงนี้ได้100 เต็ม 100
อืม อืม
ครับอ่ะน่าสนใจน่าคิดน่าคิด
อ่ะ
ไม่แล้ว voter ภูมิใจไทยเป็น voter ที่มาทางประชาธิปไตยนะ
ใช่ใช่
เป็น voter ที่ไม่เอาการสืบทอดอำนาจและไม่เอา
เผด็จนะ เผด็จการใช่
การรัฐประหาร
เอาหวังนะครับหวังว่าคุณอนุทินจะสร้างตำนานให้กับตัวเองแล้วก็พรรคภูมิใจไทยนะครับ
ครับ
อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของ Specialized Expo ก็เป็นสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยก็ผลักดันเพราะว่าภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็เคยดูกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามาก่อนนะครับในวันนี้ที่เราคุยกันนะครับที่ประเทศฝรั่งเศสมีการประชุมของ
ค่ะ
สมัชชาใหญ่ของBureau International de Exposition หรือ BIA เป็นองค์การเทศกาลนานาชาตินะครับเพื่อที่จะสรุปว่าประเทศใดเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Specialized Expo 2027/2028 หรือ Expo วาระพิเศษนะครับ
ก็เป็น mega event เลยนะฮะก็ประเทศไทยจริงๆแล้วเราเสนอภูเก็ตเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้นะครับถ้าเป็นพศก็คือ
อืม
2571 นะครับภูเก็ตไทยแลนด์แข่งกับ
อืม
4 ประเทศด้วยกันคือสหรัฐอเมริกา สเปน เซอร์เบีย อาร์เจนตินา
อืม
ก็ผลประกาศผลโหวตออกมานะครับก็มีการถ่ายทอดสดให้รับชมพร้อมกันทั่วโลกเลยนะครับตอนประมาณ 17:45 น.ที่ผ่านมานี้ตามเวลาประเทศไทย
อืม
ก็กำลังจะมีการเปิดโหวตกันตอนนั้นนะครับก็ในที่สุดนะฮะเราก็มีการเปิด
ครับ
teaser นำเสนอความเป็นเมืองที่ถูกเสนอความเป็นเจ้าภาพนะครับ
อืม
ของความเป็นภูเก็ตนะครับกับประเทศไทยให้ดูกันนะฮะอ่ะนี่อันนี้ที่เปิดมาให้เห็น
อืม ครับ ครับ
นะครับสำหรับการเตรียมพร้อมก็จริงๆจากนี้มันยังพอมีเวลานะครับถ้าหากว่า
ค่ะ
อืม
เราได้รับโอกาสนั้นก็ 2-3 ปีที่ผ่านมาเราก็เห็นความเคลื่อนไหวนี้นะครับก็ทาง TCEB หรือว่าสำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมนิทรรศการองค์การมหาชนก็มีความพยายามในการผลักดันตรงนี้มาโดยตลอดในการดันประเทศไทยในการนำเสนอตรงจุดนี้ ก็มีพื้นที่ในการจัดงานที่นำเสนอไป141ไร่นะครับที่ไม้ขาวถลางภูเก็ตนะครับภายใต้การดูแลของโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับรัฐก็จะสนับสนุนงบอยู่ที่ประมาณ
อืม
4,180 ล้านบาท
อืม
ก็มีการให้รายละเอียดกันค่อนข้างชัดเจนอยู่พอสมควร
ค่ะ
ครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับก็
นะครับ
เลือกไปที่ประเทศเซอร์เบียนะครับอย่างที่ผมรายงานไปในตอนต้นนะครับ
หมายจริงๆอยากเห็นชิ้นงานของแต่ละประเทศเนาะ
ครับ
อยากดูว่าคนอื่นเขาทำยังไงเหมือน
อืม ครับ
ก
กัน
ก็
็4ประเทศที่เป็นคู่แข่งนะคะก็มีสหรัฐอเมริกาเมืองมินนิโซตาธีม
บูมิงเดล
เป็น Healthy People Healthy Planet Wellness and Well-being for All ก็คือเป็นเรื่องเน้นเรื่องสุขภาพของโลกสุขภาพของประชาชนนะคะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าสุขภาพดีทั่วหน้านี่เขาเป็นธีมเรื่องการแพทย์สุขภาพ ส่วนสเปนนะคะเป็นธีม The Urban Era Towards the Sustainable City อันนี้เป็นเรื่องการพัฒนาแบบยั่งยืน
อืม
เป็นแพลตฟอร์มสร้างแบบจำลองสร้างนวัตกรรมเมืองแห่งอนาคตเนี่ยเซอร์เบียที่เขาได้ไปเนี่ยเป็น Play for Humanity Sport and Music for All
อ๋อ
คือธีมที่ชนะอ่ะเป็นเรื่องความสนุกสนาน เป็นเรื่องเพลงเรื่องกีฬา
คือกึ่งซอฟต์พาวเวอร์เนาะ
ค่ะเรื่องดนตรีนะคะ เป็นพลังแห่งการเล่น และประดับประดาด้วยดนตรีและกีฬา เชื่อว่าพลังแห่งการเล่น ช่วยให้มนุษย์สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ได้ โดยจะสร้าง complex สนามกีฬาแห่งชาติแห่งใหม่ มีความจุ 52,000 คน มีศูนย์การค้าปลีก
อืม
งานแสดงสินค้าในอนาคต จะเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญสำหรับนักเดินทาง
อืม
อีกเมืองหนึ่งที่เป็นคู่แข่งก็คืออาร์เจนตินานะคะ เมืองเซนคารอสเดอบาริโลเซธีมเป็น Nature Technology Sustainable Energy A Viable Future for Humanity คือเชื่อว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะช่วยให้การใช้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยยกระดับคุณภาพชีวิต เป็นการเชื่อมระหว่างธรรมชาติกับเทคโนโลยีไปด้วยกัน
อืม
ก็จะใช้พื้นที่เพนตากอเนียนนะคะ เป็นศูนย์กลางต่อเมืองที่สำคัญ
อืม
ครับ
ค่ะ
อ้าวแต่ถ้าเกิดเรามาดูสี่เมืองที่เสนอมาส่วนใหญ่เนี่ยเสนอที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับความยั่งยืนเกี่ยวข้องกับ อะไรนะสุขภาพ
Wellness
wellness แต่ว่า ทำไมคณะทำงานเนี่ย
ของเซอร์เบียเลยค่ะโดดมาเลยค่ะ
โดดออกมาเลย
นี่คือ creativity เลยเนาะ
ใช่
นี่
Play
คือฉีกเลยนะฉีกจากทุกคน
อืม
อืม
ที่เหลือทุกคนเกาะกลุ่มกับสิ่งที่เราคุ้นเคย
ใช
เออ
หรือพูดตรงๆคือพอจะคาดเดาได้ว่าจะเห็นอะไรใน
่
ใช่งานสิ่งแวดล้อม
งาน
sustainable development อะไรอย่างเงี้ย
คือแขกชอบคำว่าพลังแห่งการเล่นมากเลย
เออ
อืมอืม
มันเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยโลกกำลังโอบรับการที่คุณเป็นคนสักคนหนึ่งแล้วคุณสามารถปลดปล่อยพลังจากตัวเองได้อะ
เออ
โดยที่ไม่ใช่ว่าฉันจะต้อง
อืม
หิ้วถุงผ้าอะไรเงี้ยมันต้องอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะเออ
จริงๆเรารู้สึกว่าอ่ะมันสำคัญแหละแต่รู้สึก
มันสำคัญ
ใช่
ว่าเราพูดเรื่องนี้กันซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะ
อืม
คือมันสำคัญแล้วมันก็ยังคงอยู่ต่อไป แต่สำหรับชัยชนะมันต้องมาจากสิ่งใหม่ไง
ใช่
อืม
อะไรที่ดึงดูดความสนใจได้มากที่สุดนี้เราก็ทึ่งมากว่าพลังแห่งการเล่นน่ะ
โอ้
playful เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราหลงลืมกันไปยาวนานมาก และโดยทั่วไปเราโหยหาแล้วก็เราอย่างเราสอนเด็กอะเราจะสอนแบบอย่าเล่นมาก
แล้วเราโหยหานะพูดตรงๆ
ให้เรียนให้เยอะนึกออกไหมคะ
อืมอืม
อ่า
ให้ตั้งใจเรียนอย่าเล่น อันนี้เป็นสิ่งที่เราถูกสอนสอนสอนทำงานให้หนัก
อืม
อย่าไปสนุกมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเขาพลิกเอาเรื่องความสนุก เรื่องพลังของคนที่ได้ปลดปล่อยออกมาผ่านกีฬาแล้วก็ดนตรี
มานำ
แล้วก็เลย
อืม
อ๋อ
ได้คว้าชัยชนะไป
ใช่อ่ะยิน
ครับส่วนของภูเก็ตเราย้ำอีกทีเรา Future of Life Living in Harmony Sharing Prosperity ชีวิตแห่งอนาคตแบ่งปันความรุ่งเรืองอยู่ร่วมกันเป็นหนึ่งไม่มีอะไรไม่ดีแต่ไม่มีอะไรใหม่ เอาจริงๆจริงๆนี่
จริงจริงจริง
ค่ะ
พูดจริงๆคือไม่สามารถบอกว่าไม่ดี
จริงจริง เออ
มันเป็นการรวมกันของทุกอย่างที่ดีหมดเลย
ฮาร์
อืม
แต่มันก็
โมนี ฮาร์โมนีพูดเมื่อไหร่ก็ถูกไง
ใช่ใช่
ถูกต้องทุกอย่างที่พูดเนี่ยพูดเมื่อไหร่ก็ถูก
แต่เพลงเนี่ยมีทั้งถูกและผิดแต่สามารถดึงเอาจุดที่เหมือนจะผิดอะให้เป็นพลังได้
ใช่
อันเนี้ยคือเวลามันชนะมันชนะกันตรงนี้เนาะ
ใช่ชนะเสร็จแล้วคน ที่เป็นประเทศ170กว่าประเทศเขาเห็นความสำคัญ
ครับ
กับการเนี่ยดึง
พลังอันใหม่ๆอ่ะ
พระใหม่ๆออกมานะครับปิดท้ายกันนะครับ สิ่งที่ประยุทธ์สามารถที่จะเคลมได้ก่อนที่จะลงจากตำแหน่งก็คือว่าศักยภาพของประเทศเราภายใต้ประยุทธ์ดีขึ้นนะครับเขาบอกว่า
ค่ะ
IMD นะครับสถาบันจัดการนานาชาติหรือว่าIMD จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับประเทศไทยมีอันดับความสามารถในการแข่งขันอยู่ที่อันดับที่30จากอันดับที่64เขตเศรษฐกิจทั่วโลกปรับดีขึ้นจากอันดับที่33ในปีที่แล้ว
ครับก็ขึ้นมา 3 อันดับนะฮะจาก World Competitiveness Center คะแนนที่เขาใช้ในการพิจารณาเขาพิจารณาจาก
ค่ะ
4 ด้านด้วยกันในการวัด ขีดความสามารถ 1 คือสมรรถนะทางเศรษฐกิจนะครับ economic performance นะครับประสิทธิภาพของภาครัฐคือ government efficiency ประสิทธิภาพของภาคธุรกิจ business efficiency และโครงสร้างพื้นฐานคือ infrastructure ก็ของเรานะครับสมรรถนะทางเศรษฐกิจเนี่ยมีอันดับดีขึ้นมากที่สุดคือขยับขึ้นมาถึง 18 อันดับ ขณะที่โครงสร้างพื้นฐานกระเตื้องน้อยที่สุด ก็ความเร็วสูงได้มา 3.5 กิโล
ครับ
นะครับขยับขึ้นอันดับเดียวครับผม
ครับแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับถ้าดูเฉพาะในอาเซียนนะครับแล้วก็เอาอาเซียนไปเทียบกับทั้งโลกสิงคโปร์มาอยู่ที่อันดับ 4
โอ
มาเลเซีย
มาเลเซีย
้
20 กว่า
27 นะครับยังสูงกว่าเรานะครับไทยอยู่ 30 นะครับแล้วก็อินโดนีเซีย 34 แล้วก็ฟิลิปปินส์ 52 นะครับ ก็หวังว่ารัฐบาลชุดใหม่
ค่ะ
จะทำให้อันดับของประเทศไทยดีขึ้นไปมากกว่านี้อีกนะครับ
ครับ
ฮะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับพลเอกประยุทธ์ด้วยค่ะ
ที่ จะได้ไม่ต้องทำต่อแล้วไงฮะ
ค่ะ
นะกลับไปพักผ่อนนะครับ ทั้งหมดคือ Talking Thailand ครับวันนี้เรา3คนพร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ